ค่ะ สำหรับโรงเรียนฤทธิยวรรณาลัยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ที่ได้มีโครงการพัฒนาครู เป็นโครงการที่ดีๆที่มอบให้กับทางโรงเรียนนะคะ คิดว่าโครงการนี้เป็นโครงการนำร่องที่จะสามารถขยายผล ให้กับคุณครูได้ทั้งโรงเรียน แล้วก็ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างจริงจัง แล้วลงสู่การเรียนการสอนแบบ Active Learning สู่นักเรียนนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลย เนื่องจากโรงเรียนนั้นอยู่ในเขตสายไหม มหาวิทยาลัยเป็นหลัก เป็นองค์กรหลักที่จะต้อง เป็นเครือข่ายในการพัฒนาเรื่องการศึกษา เรายินดีที่จะให้ความร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัยนะคะ
ครับผมธนิวิทย์ไตรรัตน์นะครับผู้อำนวยการโรงเรียนราชวิทย์บางเขนนะครับ มีความยินดีมากครับที่ได้ ร่วมโครงการ การจัดการเรียนการสอนแบบเชิงรุกนะครับ ซึ่งเป็นประโยชน์มากสำหรับการ เรียนรู้ ของนักเรียนสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ โรงเรียนของเราพร้อมที่จะให้การสนับสนุนโครงการนี้อย่างเต็มที่ครับ พร้อมจะส่งคุณครูเข้าอบรม และพร้อมที่จะทำงานร่วมกับโครงการนี้จนประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีครับ ขอบคุณครับ
โครงการของราชภัฏ พระนครแห่งนี้นะคะที่ได้มาร่วมเนี่ยถือว่าเป็นโครงการที่ที่ดีนะคะที่ว่าโครงการที่ดีเรื่องอะไรก็คือมีการร่วมคิดได้ร่วมคิดร่วมร่วมพัฒนาเพราะฉะนั้นการที่เราร่วมคิดร่วมพัฒนากันเนี่ยมันจะต้องส่งถึงความยั่งยืนแน่นอนแล้วผลที่จะเกิดกับนักเรียนนะคะกับคุณครูคุณครูที่จะได้รับในเรื่องของการเปลี่ยนการสอนจาก passive เป็น active ในในส่วนตรงนี้ถือว่าเป็นเกิดเป็นผลที่ที่ดีมากนะคะที่ดีมากดีมาก ส่งต่อไปถึงเยาวชนของของชาติด้วยแล้วโรงเรียนของโรงเรียนของเศรษฐบุตรบำเพ็ญก็ยินดีนะคะที่จะร่วมเป็น host หรือร่วมโครงการนี้เพื่อพัฒนาเยาวชนของชาติต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
ครับโรงเรียนดอนเมืองทหารอากาศบำรุงนะครับรู้สึกเป็นเกียรตินะครับแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเลือกเข้าร่วมโครงการที่มีประโยชน์นะครับเนื่องจากว่า คุณครูนะครับแล้วก็ บุคลากรของเราเนี่ยมีความพร้อมนะครับที่จะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับและรับการถ่ายทอดจาก คุณครูต้นแบบนะครับแล้วนำความรู้ที่ได้รับเนี่ยนะครับไปถ่ายทอดแล้วก็จัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนนะครับคิดว่าโครงการนี้จะทำให้ นักเรียนในโรงเรียนนะครับมีการพัฒนามีทักษะต่างๆสามารถใช้ชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้อย่างมีความสุขนะครับแล้วก็มันก็จะส่งผลต่อไปยัง ประเทศชาติของเรานะครับในการพัฒนาด้านการศึกษาต่อไปครับผม
สวัสดีค่ะ โรงเรียนประชาภิบาล รู้สึกมีความสุขเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ได้ดำเนินโครงการพัฒนาคุณครู ขยายเครือข่ายไปทั่วกรุงเทพมหานคร หนึ่งในนั้นคุณครูของเราที่สอนอยู่โรงเรียนประชาภิบาลก็ได้รับโอกาส พัฒนาความรู้ความสามารถด้านการเรียนการสอน ซึ่งเป็นแนวทางที่สามารถนำมาใช้พัฒนาทักษะต่างๆให้กับลูกๆของเราโรงเรียนประชาภิบาล ได้รับโดยตรง โรงเรียนขอขอบพระคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครเป็นอย่างยิ่งนะคะ
ดิฉัน ดรวรรณพร ศิลาขาว ผู้อำนวยการโรงเรียนประชาอุทิศจันทาบอนุสรณ์ สำนักงานเขตดอนเมืองกรุงเทพมหานคร ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ได้คัดเลือกโรงเรียนประชาอุทิศให้มามีส่วนร่วมในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนของคณะครูในทุกรูปแบบ เพื่อเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ หรือที่เรียกว่า Active Learning เชิงรุก และต้องขอขอบคุณคณะครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าอย่างมากนะคะ ที่ได้มาช่วยเป็นวิทยากรในการร่วมมือกันพัฒนาการจัดการเรียนการสอนของคณะครูให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น หรือที่เรียกว่าการเรียนการสอนที่เน้นการลงมือปฏิบัติจริงนะคะ และก็หวังว่าการพัฒนาในรูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่ลงมือปฏิบัติจริงนี้จะช่วยให้การพัฒนาของครูประสบผลสำเร็จนะคะ โรงเรียนประชาอุทิศต้องขอขอบคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร และยินดีให้ความร่วมมือในทุกรูปแบบเพื่อร่วมกันขับเคลื่อนและพัฒนาครูไปสู่เป้าหมายที่สังคมคาดหวังไว้
สวัสดีครับทุกท่านครับ โรงเรียนศรีกันวัฒนานันท์อุปถัมภ์รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เข้าร่วมโครงการ Active Learning กับมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ซึ่งเป็นโครงการที่จัดขึ้นในการอำนวยความสะดวกให้กับคุณครูผู้สอนในแต่ละสาระวิชาเพื่อนำไปสู่กระบวนการ Active Learning เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับในส่วนของโรงเรียนศรีกันวัฒนานันท์อุปถัมภ์นั้นได้จัดส่งคุณครูเข้าร่วมโครงการนี้แล้วก็เป้าหมายปลายทางก็คือจะมาขยายผลให้กับคุณครูในทุกๆกลุ่มสาระเพื่อขยายผลต่อไปในเบื้องหน้าว่าอาจจะสู่ผู้เรียนให้มีการจัดการศึกษาแบบผู้เรียนมีเป็นมีส่วนร่วมเป็นส่วนสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับในในส่วนตรงนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทางมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้เล็งเห็นความสำคัญของการจัดการศึกษาของโรงเรียนในทุกๆสังกัดใน ในเขตพื้นที่บริการเองแล้วก็ต่อยอดไปถึงระดับอื่นๆขึ้นไปเนี่ยนะครับ ได้นำส่งคุณครูมาร่วมพัฒนาต่อยอดไปเพื่อพัฒนาเป้าหมายปลายทางก็คือพัฒนาโรงเรียนนะครับก็ขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ให้โรงเรียนศรีกันวัฒนานันท์อุปถัมภ์ได้เป็นส่วนหนึ่งในการต่อยอดทางการศึกษาในครั้งนี้นะครับขอบคุณครับ